สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ผู้บ่าวจอร์ดบอกอยากทำขนมปังให้ทุกคนดู อีแม่ก็ไม่ขัดใจ หากิจกรรมทำร่วมกันกับลูก มาเริ่มเลย ส่วนผสมนะคะก็มีแป้งขนมปังนะคะ แป้งเค้ก นมรสจืดนะคะ น้ำมัน น้ำตาล เกลือ ยีสต์ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ลูกเกดค่ะ ตอนการเตรียมส่วนผสมนะคะ ผู้บ่าวก็เป็นคนจัดการเอง อีแม่ก็ไม่ขัดนะคะ ปล่อยให้ทำจะได้เรียนรู้ไปด้วย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เอาส่วนผสมที่เป็นน้ำนะคะ ผสมกันก่อน โดยเริ่มจากน้ำนะคะ ตามด้วยนม จากนั้นก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็ยีสต์ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เติมน้ำมันลงไป จากนั้นนะคะ เราก็นำส่วนผสมที่เป็นแป้งและเกลือนะคะ ร่อน แล้วเราก็รวมส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากัน ก็จะใช้เวลานวดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ จนแป้งไม่ติดโถแล้วนะคะ และเมื่อเรานวดแป้งจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ หลังจาก หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แป้งของเราก็จะพองขึ้นเป็น สอง เท่านะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำแป้งของเรามาตัดเป็น หก ส่วนนะคะ เท่าๆกัน เมื่อตัดได้ หก ชิ้นเท่าๆกันแล้ว เราก็จะเอามาปั้นนะคะ เป็นวงกลม แล้วก็พักทิ้งไว้อีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อแป้งได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการขึ้นรูปนะคะ ของขนมปัง โดยเราก็จะเอาขนมปังนะคะ มานวดรีดให้เป็นแผ่นนะคะ ยาวๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็เอาลูกเกดนะคะ วางลงไปตรงกลาง จากตรงนี้ไปนะคะ ผู้บ่าวก็บอกว่าเมื่อยแล้วอีแม่ทำคนเดียวเลยนะคะ อีแม่ก็เลยรับหน้าที่สานต่องานจากลูกนะคะ เมื่อเราโรยลูกเกดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มม้วนแผ่นแป้งนะคะ โดยให้ลูกเกดอยู่ตรงกลาง จากนั้นนะคะ เราก็ตัดตรงกลางนะคะ ของแป้งที่เราม้วนไว้ แล้วนำทั้งสองข้างนะคะ มาพันกันเข้าเป็นเกลียวค่ะ และเมื่อเราได้เกลียวที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ม้วนนะคะ เข้าไปให้เป็นรูปก้นหอยนะคะ แล้วเราก็เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ เก็บมุมให้เรียบร้อยนะคะ พอทำเสร็จครบทั้งหกชิ้นแล้วนะคะ ก่อนเข้าเตาอบเราก็ทาด้วยไข่นะคะ ผสมกับนมที่ข้างหน้าขนมปังนะคะ ขนมปังจะได้สีสวยค่ะ เราจะอบขนมปังนะคะ ด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาไฟบนล่างนะคะ เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาขนมปังของเรานะคะ ที่อบเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีสวยน่าทานมากๆค่ะ เนื้อขนมปังก็นุ่มนะคะ ไม่แห้งเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้บ่าวทำขนมปังด้วยนะคะ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ